สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็เช้าวันที่สิบพฤศจิกาค่ะ หกสามค่ะ อากาศจะเย็นๆค่ะ ช่วงนี้อากาศจะเย็นแล้ว โอ้เอ็นยังอะนะ
สูบลมรถ
ไปไสบ้านี่
แก้ลักหัวไปนา
โอ้แกลักหัวไปนา
อ่า
โอ้เดี๋ยวจะไปเบิ่งเด้อ
อันว่าสิแก้ลักหัวไปแล้วว่าสิออกไปหาอยู่ว่าสิก็ได้เบิ่งคุยนั่นอยู่
บ่
อ่า
เออไปตลาดนัดมาก่อน
โอเคโอเคสัตว์
โอเคโอเค อืม ย่างให้อัน ให้อัน เหงื่อออก ขี่รถมันหนาว ลมพัดได้พุ่นนะลมลมพุ่นดิ ลมแรง ลมหนาวมาแล้ว ลมพัดลมเพ โอ้มะพร้าว หล่นใส่หน้าผากนี่มันสูงไหม <laughs> หล่นใส่หน้าผากแล้วมันสูงหลายสิ อืม เพิ่นปล่อยแล้วบ่ควายนะ ว่าจะไปถ่ายควายคลองนั้นก็เราบ่ได้ไป เดี๋ยวจะไปเบิ่งควายอีกคลองหนึ่ง ถ่ายควายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ เอาไม่มีเสียงเพลงมานี่ มีเสียงเพลงแล้วถ่ายบ่ได้แล้วมัน โอ้ย ว่ามันหนาวไม่ได้หนาวได้บัดนี้ยัง แดดออกแล้วก็ฮ้อนได้บัดนี้ ใส่เสื้อสองตัวอีกฮ้อนละ มีอาการฮ้อนละ ไม่ได้หนาวแล้วบัดนี้โอ้ควาย ควายไปแล้วเด้โอ้ยังอยู่ยังอยู่ ยังมีควายอยู่ จะไปแล้วบ่ควาย จะออกหรือยัง โอ้ยังบ่ออก ยังกินหญ้าอยู่พอดี เจ้าของจะไปเลี้ยงใส่นอกมันนี่เนาะ พูดอ่ะ ยังกินหญ้าอยู่พอดี นี่ยังกินหญ้าอยู่ ยังบ่ไปโอ้ได้ลูกบ่นี่ ได้ลูกบ่ เอาไปใส่โอ้ ได้ได้อันนั้นมันกินนะ ควายได้ลูกบ่ ควายได้ลูกบ่ มันได้ลูกบ่ <laughs> เพิ่นเอาอันหญ้าอัน หญ้าเกี่ยวอันที่เขาเกี่ยวออกนะหยัง หญ้า ข้าว ตอข้าว หญ้าตอข้าวเกี่ยวออกแล้วก็มาให้กินเลย เต็มหนึ่งพอดี แต่ควายคอกนี้เพิ่นอันเพิ่นสิขายควายอัน ควายเขาเลนะเพิ่นสิขายอยู่ มีควายเขาลีนั่นนี่ มีควายเขาลีประจำคอกเพิ่นเนาะ อย่างมากก็ไม่เห็นควายกำลังกินหญ้า เพิ่นเอากินหญ้าเพิ่นยังบ่ปล่อยออกไป เนี่ยเขาโค้งเขาโค้งจังเลย เขาโค้งนะตัวนี้ เข้าไปบ่ได้แล้วเนี่ยมันจะ ไล่เอา ถ้ามีเจ้าของจังไรถ้าบ่มีเจ้าของมันจะไล่พอดีควายเขาเล่พอดี ยืนเล่ๆอยู่คนนี้ ควายเขาเล่มีสองตัวว่าซะ ตัวหนึ่งสิขายคือขายแล้วบ่ มันคือว่าสิขายขายแล้วบ่เนาะ ควายเขาเล่ประจำคอกหนึ่งตัวกับอีกตัวหนึ่งไปใส่ละ ขายแล้วบ่ คือบ่เห็นนะ ยันขายละ มาได้ถามเจ้าของเพิ่นซ้ำ คลิปนี้ก็ให้เบิ่งอันพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคอกค่ะ สิไปไทยคอกนะคะมื้อนี้ จะหาควายมาให้เบิ่งอีกค่ะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า